วันนี้มีแต่ปลาเนี่ยเลย ตะโกก
นั่นแหละเอาไปให้ใครก็ได้
นี่ไปน็อกตู้เย็นไว้ ผลงานวันนี้ปลาได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ฝนก็จะตก ตะโกกก็ตัวใหญ่อยู่นะ อ่าได้แล้วเตี่ย เนี่ย ว่าแม่นได้ ปลาที่ได้วันนี้ไม่เยอะแต่มีตะโกก ได้สวยๆอยู่
เข้าบ้านเข้าบ้าน
เข้าบ้านกันแล้ว
จะมาแล้ว โอ้ยนี่นี่นี่ตัวนึงปลาขยง
เก็บบรรยากาศคลองทวีวัฒนาวันนี้วันที่ฝนตกปล่อยๆลงเบ็ดเสร็จแล้ววันนี้เอาเบ็ดมาคันเดียว มันลุ้นกันจะมีตัวหรือเปล่า ฝนก็ตกปล่อยๆอยู่ฝั่งนู้นก็มีคนเหวี่ยงแหอยู่ ก็เห็นได้อยู่มีปลานิล ฝั่งนู้นก็ sniper ซุ่มยิงอยู่ สองคน ฝั่งนี้ก็มีคนตกอยู่ เหมือนเดิม ฝนวันนี้ถ้าจะลงทั้งวัน น้ำก็ดีอยู่ แต่ไม่รู้จะมีตัวเปล่าวันนี้คอยดูกัน อีกแล้วปลาลากอีกแล้ว โอ้โหไซส์นี้ ไซส์นี้ต้องปล่อยครับไซส์นี้ต้องปล่อย ตัวเบลอเลยเนี่ย ปล่อยปล่อยไซส์นี้ไม่เอา ปลานิ่นปลานิ่นปลาไม่ใหญ่ ปลานิลไซส์เล็กๆย่อมๆปลาเกลือปลาเกลือตอนนี้ได้ปลาเกลือ นึกว่าจะไม่มีตัวยังมีอยู่ตัวหนึ่ง มาแล้วปลาเกลือ ปลาโกกวันนี้มีแต่ไซส์ ไซส์เดียวเลย เออ ให้มันมาได้ไหม โมแมนว่านั่งกินวันรับแล้ว สองสามตัว มีแต่รุ่นนี้เลยนะตะโกวันนี้
อืม
น้ำมันไหลแรงแล้วเนี่ย
น้ำไหลเลย
มันปล่อยน้ำมา
อย่างนี้ดิ
นี่ดูตะโกก สามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ตะโกกเจ็ดตัว น้ำก็ดีดี ฝนก็จะตกแล้วมั้งเนี่ย บ่ายนี้ไม่น่ารอด บ่ายนี้ไม่น่ารอดฝนน่าจะมา ปลาตายลอยเต็มเลย จะได้แต่ละตัวโอ้โห กระตุกอย่างแรง ปลาตะโกก อันนี้ไซส์สวยๆอยู่ นู่นฝั่งโน้นจะเหวี่ยงแหแล้วนะ คนเหวี่ยงแหอยู่ฝั่งโน้น เป็นแหจากฝั่งลงไปในคลองเลยเอาไปแล้ว โอ้โห แหติดอยู่บนสะพานเลย แล้วมันจะทันปลาไหมนะ <laughs> อ้าว หวานแล้วลงตามเลย คลองทวีวัฒนาวันนี้น้ำก็ดีอยู่ แต่ไม่ค่อยมีคนตกปลา มีหวานแหคอยดูจะมีตัวขึ้นมาหรือเปล่า นี่เล่นอาวุธหนักเลย อ่า มีไหมมาลุ้นเลยเนี่ย ขนาดจับเอามือเปล่ายังได้เลยแต่เหวี่ยงแหไม่รู้จะได้หรือเปล่า เอาเอาลุ้นกันเหวี่ยงแหลงไปได้อะไรขึ้นมา อ้าวอ้าว ได้แหขึ้นมาเหมือนเดิมโอ้แต่มีตะเพียนอยู่ตัวหนึ่ง มีปลาอยู่ตัวหนึ่ง สุดยอดครับสุดยอดการหากิน แบบบ้านๆเราไม่ต้อง พึ่งพาตลาดพึ่งพาตัวเองครับอันนี้ พอได้อยู่ได้กิน แต่ที่แน่ๆก็มาลุ้นเบ็ดคันเดียวนี่แหละไม่รู้จะ วันนี้จะลากหรือเปล่าวันนี้รอดูกันครับ วันนี้มีแต่ปลาเนี่ยเลย ตะโกก
นั่นแหละเอาไปให้ใครก็ได้
นี่ไปน็อกตู้เย็นไว้ ผลงานวันนี้ปลาได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ฝนก็จะตก
เข้าไม่ต้อง ปลาไม่เข้า
ตะโกกก็ตัวใหญ่อยู่นะ อ่าได้แล้วเตี้ย เนี่ย ว่าแม่นได้ ปลาที่ได้วันนี้ไม่เยอะแต่มีตะโกก ได้สวยๆอยู่
เข้าบ้านเข้าบ้าน
เข้าบ้านกันแล้ว
ผมจะมาแล้ว โอ้ยนี่นี่นี่ตัวนึงปลาขยง